เข้าใจไหมลูก Understand ไหม
I do.
น้องอย่า
Just just eat it.
โอเค
Just go just eat it everything.
อลิชาเข้าใจไหมคะลูก
Oh yeah.
โอเค
Wait, I I have an explanation. My when you use my, it's it's a yes or no answer.
เออ
นึกว่าไม้เป็นของที่
Also, also like when it's like something burns, like
ถูกสร้าง ออกจาก
No no อันนั้น
No, that's not the same one.
ไม่ No
No, my
I'm talking
no burn
and then and then
about the other one.
ไม่
wood
It sounds the
เอ
wood
I don't know what's
อ
same.
is
going on. What's going on?
my, not
ไม่
my.
ไม่
เออ
Nah, they all sound fairly similar.
อ่าใช่
I was talking about the other one.
เออโอเค คนละความหมาย โอเคไหมเนาะอ่ะทีนี้คำลงท้ายสำหรับผู้หญิงนักเรียนดูคำที่คำที่หกค่ะอ่าลงท้ายผู้หญิงพวกเราล่ะ เบลล่าอลิชา
ค่ะ
มิน มินนี่ เวลาพูดต้องลงหางเสียงค่ะอ่าอย่างเช่น
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
Why are you using my legs?
ขอบคุณ
Ah, ค่ะ
เออโอเคค่ะ
Hands.
อ่าค่ะ good ส่วนส่วน boy the
สวัสดีค่ะ
Wait, why do we say ค่ะ
boy ต้องอะไรลูก
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับครับครับ
ไม่ค่ะ อ่าสวัสดี
ครับ
สบายดี
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
อ๋ออย่างเงี้ยลงท้ายครับ ต้องมี นะลูก
Wait, why did this boy say ค่ะ
มีทุกครั้งเจอน่ารักมากนะครับ ฉะนั้นหางเสียงเห็นไหมคำที่
Oh.
หก เจ็ด ก็จะแยกกันเนาะ แต่ถ้าเชิงปฏิเสธไม่ ไม่ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า no เช่น I'm not fine ก็คือฉัน ฉันอะไรลูก
ไม่สบาย
เออ ฉันไม่สบาย มินนี่ วันนี้ วันนี้สบายดีไหมลูก อ่ะโอ้เก่งมาก excellent นะครับ เก่งมาก เอาไปเลยสิบดาวโอเค
สบายดีสบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
ต้องลงค่าด้วย
เมื่อกี้ลงอยู่ครับพระอาจารย์สบายดี
อ๋อ
อ่ะพี่เมลวันนี้สบายดีไหมลูก
สวัสดีครับ
ไม่สบายดีครับ
ไม่สบายดีครับ ไม่สบายครับก็ได้ถ้าไม่สบาย โอเค
อืม
พี่เค
ทำไมอ่ะ
ง่วงนอนครับ
ง่วงนอนครับ เห็นไหมเออ
อืม
นี่เนี่ย หัดใช้ให้ลงครับกับค่ะเนาะ
I think it's actually working.
หิวไหมลูก
เอา เออ
หิวหิวอะไรลูกหิว
อยู่ค่ะ
หิว
No, me too.
อ่า หิว
I like
เออ
ค่ะเออ
You are hungry.
โบโน
You are
โบโนหิวไหม หิวไหมลูก
ไม่หิว
ไม่หิวนะครับ
เออ ไม่ หิวครับ
Bella, too much sugar.
อืม พูดดีๆพูดดี
อ่ะ นะครับ อ่ะ
Not eat anymore.
อีเป็นพอพอแล้วลูก enough ลูก
No, wait, Asian?
อ่ะทีนี้
Yes.
อันนี้คือคำศัพท์ในในบทแรกนี้นะลูก อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูหน้าถัดไป เห็นไหม
Oh my god, thank you.
Everybody look this page
I'm actually Ukrainian.
อ่าดูหน้านี้นะลูก จะมี
She also Russian.
picture รูปภาพแล้วก็มีมี
I don't know.
conversation สวัสดีคุณครู จะมี number เลขกำกับอยู่ one two three four five นะลูกเนาะ อ่ะ มาดู มาดูเลขหนึ่ง number one อ่านออกเสียงพร้อมกันลูก อ่านออกเสียงพร้อมกัน one two three
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับคุณครู
ครับคุณครู
คนที่สองก็
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูเอาใหม่ again please
สวัสดีค่ะ
อ่า ทีนี้การสวัสดีเราต้องมีอะไรลูก
มือ
อ่า อยู่ระดับไหนคะ สวัสดีคุณครู สวัสดีผู้ใหญ่ระดับไหน มีสามระดับให้ อ่า ระดับแรก ระดับที่สอง ระดับที่สาม ระดับไหนลูก สวัสดีผู้ใหญ่อยู่ระดับไหนดี หนึ่ง สอง หรือสาม
สอง
หนึ่ง
เลิศ เก่งมากสองหนึ่งอะไรนะลูกเออหนึ่งแบบที่ทักทายเพื่อนเฉยๆสวัสดีอะไรเงี้ย อ่ะ สวัสดีคุณครู อ่ะทำทุก
Like the nose? Like the nose?
ทำเออโน้ตใช่ปลายปลายโน้ตเนี่ยอืม
So then who's here?
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ friend อันนี้ friend อันนี้ผู้ใหญ่ที่ที่อาวุโสกว่าเรา
Okay. Then who's here?
อ่า
พระ
พระ the monk and อ่ะโอเคอ่ะเอาวันเอาเอาเอาอีกลูกทำท่าอีกอันหนึ่งสองสามพูดเลยลูกสวัสดี
Oh.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอ่ะคุณครูคุณครูก็จะรับไหว้ก็จะสวัสดีลูกๆแต่คุณครูจะอยู่ระดับนี้นะ
คุณครู
เพราะว่าพวกเราเป็นไง younger กว่าอายุน้อยกว่า เออ เข้าใจไหมพวกเราหนักอายุน้อยกว่า คุณครูก็จะรับประมาณนี้ เราหนักไม่ต้องอย่างนั้น แต่เราหนักอย่างนี้ แต่คุณครูจะรับไหว้อย่างนี้เห็นไหมโอเคอ่ะทีนี้คุณครูก็จะถามทุกคนว่าสบายดีไหมครับอ่าทีนี้ให้ทุกคนตอบนะไล่ไล่ตอบนะ เริ่มตั้งแต่มินนี่ไม่เอาโบโน่ดีกว่าอ่ะสบายดีไหมครับ
สวัสดีนะครับ
อ๋อ